ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนในการทำ Live Worksheet นะคะ หรือว่าใบงานออนไลน์ในวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง My Body ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยให้นักเรียนนะคะกดตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ในรูปนะคะ อ่าเป็นการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเริ่มแรกค่ะ
English Sing Sing. Body.
อ่ะสมมุติว่าคุณครูดูคลิปจบแล้วนะคะเอ่อเริ่มแรกก็คือให้นักเรียนเนี่ยเลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างนะคะ สังเกตว่าใบงานใบงานชิ้นนี้เนี่ยจะไม่เหมือนวิชาประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ก็คือจะไม่มีที่ช่องว่างให้เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อนักเรียนหลังจากทำแบบทดใบงานเสร็จแล้ว มีการตรวจคำตอบเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ และเขียนชื่อลงไปในรูปภาพก่อนที่จะส่งในไลน์ประจำชั้นค่ะอ่ะเริ่มแรกก็คือมันจะมีตัวเลือกค่ะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เราสามารถเอานิ้วจิ้มได้เลยค่ะ ลากนะคะ เป็นการลากภาพเนี่ยให้ตรงกับเเสียงที่เขากำหนดมา เสียงที่เขากำหนดมาคือตรงไหน ดูที่ช่องสีม่วงค่ะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูซูมแป๊บหนึ่ง ให้กดตรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วฟังว่าเขาพูดถึงอวัยวะตรงไหน
Legs. Legs.
อ่าสมมุติว่าครูคิดว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึง leg ก็คือขา ครูก็หารูปผู้หญิงที่ชี้อวัยวะตัวเองอ่าสมมุติว่าคุณครูคิดว่าคือรูปนี้นะคะ เอานิ้วจิ้มแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ให้อยู่ในช่องที่เราฟังคลิปเมื่อกี้นะคะ เอาดูข้อที่สองค่ะ อีกหนึ่งข้อ
Stomach. Stomach.
อ่าสมมุติว่าข้อที่สองเนี่ยครูคิดว่าคือคำตอบคือข้อนี้ก็ลากลงมาค่ะ สมมุติว่าคุณครูทำทั้งหมดทำทั้งหมดครบทุกข้อนะคะ อันนี้นักเรียนอย่าลากมั่วๆแบบครูนะคะ ให้ลองกดฟังทุกๆภาพเอ่อทุกๆข้อก่อนนะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าเมื่อนักเรียนตอบครบหมดทุกข้อแล้ว ให้กดคำว่า finish ก็คือการเสร็จสิ้นนั่นเอง กดที่ปุ่มสีฟ้าหนึ่งครั้งค่ะ และกดที่ปุ่มที่มีรูปแว่นขยายเพื่อตรวจสอบคำตอบ เมื่อมีการตรวจสอบคำตอบใน Live Worksheet จำได้หรือเปล่าเอ่ย ก็ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ มันจะมีการตรวจคำตอบบอกคะแนนเอาไว้ให้อยู่แล้ว และให้นักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอนี้นะคะ และเขียนชื่อชั้นนักเรียนกำกับเอาไว้ในรูปภาพด้วย เพราะว่า Live Worksheet วิชานี้ไม่มีช่องว่างให้การให้เขียนชื่อแล้วก็ชั้นนะคะเมื่อมีการเขียนชื่อชั้นเสร็จแล้ว แล้วก็ให้แคปหน้าจอส่งลงไปในไลน์ประจำชั้นห้องเรียนด้วยค่ะ เพื่อที่คุณครูเนี่ยจะได้มีการให้คะแนนนักเรียนในต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ